ยังใช้การได้ดีครับเจ้าที่แจ้งมาเมื่อสักครู่
ยังไม่มีท้ายแถวเนาะยังไปได้เรื่อยๆนะคะ
ครับครับ ครับผม ครับผมครับผมบางนาตราดมุ่งหน้าแยกบางนาเนี่ยบางนาตราดขาเข้าก็ปริมาณรถมากเช่นกันครับ
ค่ะ
ไปใช้สุขุมวิทมุ่งหน้าแยกบางนาไปสุขุมวิทขาเข้าบ้างไปวิ่งรถรางเก่าบ้างก็ถือว่า ยังปกติดีอยู่ครับยังไม่มีท้ายสะสมมากครับภาพรวมดีครับครับ
แถวรถรางสายเก่าแถวนั้นนี่หลังจากฝนตกนี่มีถนนเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีหลายจุดนะฮะแต่ว่าเจ้าที่ก็กดท็อปซ่อมแซมกันอยู่ได้เรื่อยๆตอนนี้ถือว่ายังไม่มีจุดใดที่เป็น สร้างปัญหาจราจรนะฮะยังถือว่าพอได้อยู่
ก็เรียกได้ว่าไม่มีอุปสรรคนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาดูข้อมูลการจราจรพหลโยธินเข้าจากสะพานใหม่มุ่งหน้าวงเวียนบางเขนมีท้ายสะสมอยู่ที่ปากซอยพหลโยธิน 48 ค่ะส่วนจากวงเวียนบางเขนมุ่งหน้าแยกเกษตรเสนาค่ะก็มีท้ายแล้วคุณผู้ฟังสะสมอยู่ที่หน้ากรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์รักษาพระองค์ค่ะ มาดูทางด้านของกรุงเทพนนทบุรีขาเข้ามุ่งหน้าแยกวงสว่างรถเยอะเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วในจุดนี้นะคะ
เอาแล้ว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  เอาละแท๊กซี่ใจร้อนแล้ว เรื่องครับแท๊กซี่ใจร้อนแล้วไอ้นี่ก็ใจร้อนเหมือนกันครับ เอาครับเอาละครับต่อยเลยครับต่อยเลยครับต่อยเลยครับเอาเลยครับสู้เลยครับสู้เลยครับสู้เลยครับ
ทางฝั่งถนนรัชดาขาเข้าจากสะพานพระราม
เอาสู้กันแล้วครับสู้กันแล้ว
7 เข้าวงสว่างประชานุกูล
ไม่ยอมกันแล้วครับสู้กันแล้ว
ขึ้นต่างระดับรัช
เอาให้พอเลยครับเอาต่อยกันแล้วเอาความเดือดร้อนความเดือดร้อน เอาสู้เลยครับ สู้เลยครับเจอคนจริงเขาแล้ว สู้เลยเจอคนจริงเขาแล้วสู้เลยสู้เลย เจอคนจริงเขาแล้ว สู้แล้วใจร้อนสู้เขาไม่ได้เขาเอาจริงแล้วสู้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะออกคลิปให้ดูผมมีกล้องหน้ารถ เจอคนจริงเข้าแล้ว เจอคนจริงเข้าแล้ว ผมไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้ เจอคนจริงเข้าแล้ว ผมไม่ต้องไปไหนแล้ว พอ